สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับผมคลิปนี้พบกันกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 26 นะครับกันยายน 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเรานะครับก็หลุดมา 2 งวดติดนะครับพี่ๆเนาะอาทิตย์ก่อนเนี่ยวันศุกร์เนี่ยยังมาปังๆเนาะยังมาปังๆตรงๆเน้นๆนะครับส่วนวันจันทร์วันพุธนะครับแนวทางหลุดเนาะล่าสุดนะครับ วันพุธนะครับผลที่ออก 744415 นะครับพี่ๆเนาะ นะครับของเรามีแค่ 5 นะครับเลขตารางนะครับมีแค่5เนาะในตัวประกบคู่ตัวเจาะไม่มานะครับให้ 9 กับ 6 เนาะ นะครับหลุดไปนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับพี่ๆว่าเมื่อวันพุธเนี่ยผมว่าแนวทางผลในออกเนี่ยน่าจะล็อกหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับเพราะว่าลูกบอลเขาหล่น2รอบเนาะที่ผมดูไลฟ์สดเนาะเนี่ยวันพุธนะครับเนาะ แต่ก็แนวทางของเราไม่เข้านะครับอันนี้ก็คือว่าในมุมมองส่วนตัวนะครับว่า ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่นะครับวันพุธเนาะนะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆวันศุกร์ที่ 26 นะครับผมกันยายน 2568 นะครับชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบนะครับแล้วค่อยติดตามนะครับเนาะเพราะว่าแนวทางผมช่วงนี้ก็เดินไม่ค่อยดีนะครับไม่เข้าเลยนะครับพี่ๆวันศุกร์นะครับที่ 26 เนาะเด่นตารางนะครับผมให้ไปที่เลข 0 เลข 5 เลข 4 เลข 3 เลข 2 เลข 1 นะครับผม มาดูในตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่ 01 03 04 52 53 54 นะครับ เด่นตารางเนี่ยผมให้ไปที่เลข 0 กับ เลข 5 นะครับในงวดนี้ 0 กับ 5 นะครับเน้นไปที่ 03 เนาะ52 แล้วก็ 01 นะครับผม 01 03 แล้วก็ 52 503 นะครับ 3 ตัวแล้วก็ 052 นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข0นะครับเนาะหรือว่าท่านใดชื่นชอบในเลข5นะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมแอดก็ทำตามสูตรคำนวณเนาะแล้วก็นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ3ตัวให้ไปที่503นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับที่คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับเนาะขอบพระคุณมากๆเลยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆกับแนวทางวันศุกร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ